เคยมั้ยอิจฉาลูก เพราะว่าพ่อรักลูกมาก มันเหมือนแบบ เราก็โฟกัสที่ลูก สามีเราก็โฟกัสที่ลูก ทุกคนโฟกัสที่ลูกหมดเลย แล้วเราก็เลี้ยงลูกดูแลลูกทุกอย่างให้ลูกหมด หัวสมองที่เคยคิดงานก็มาคิดเรื่องลูก ทุกอย่างคือลูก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 แล้วก็บอกตัวเองว่าหลังจากนี้จะไม่เอาเรื่องลูกแล้วจะเอาเรื่องตัวเองบ้าง มันก็ยังมีเรื่องลูกเข้ามาอยู่วันยังค่ำแล้วก็มีเรื่องที่จะต้องทะเลาะกันกับสามีเพราะลูกแล้วมันก็มีความรู้สึกว่าไม่เอาแล้วไม่อยากแล้วแต่มันไม่ได้อะไม่มีใบให้เซ็นลาออกว่าเลิกเป็นแม่อะแต่มันมีใบให้เซ็นลาออกนะว่าอย่าไม่เป็นเมียได้ใช่ป่ะแต่มันไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหา จอยว่ามันคือวิธีการหนีปัญหามากกว่าแต่พอเราอ่ะไม่รู้จะแก้มันยังไงอ่ะเราก็พยายามหาคำตอบเพื่อให้ได้สิ่งที่เราต้องการทั้งที่ความจริงอ่ะ มันอาจจะไม่มีคำตอบหรือมันอาจจะไม่ต้องเป็นแบบที่เราต้องการณเวลานี้ตอนนี้ก็ได้นะ